ยินพอจับแมลงปอได้แล้ว
น้อยอยากจับ
เอาไปกินไหม
เด็ก
เอาไปกินนะ
โอ้
เดี๋ยวพ่อปล่อยเขาแล้วนะ
โอเค
ปล่อยนะหนึ่งสองสาม ไปแล้ว
กลัว
มันมีน้อยคนนะที่จับแมลงปอได้นะ ผีเสื้อ เดี๋ยว จะจับมันเหรอ เห็ดส้มกับเห็ดขาว
โอเคเขียว
แล้วก็เห็ดเขียวแล้วก็ คุณหนูยิน สวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีค่ะไอริน สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะมาไหนกันจ้าวันนี้จ้า
อันนี้มันคือน้ำตก
น้ำตกอะไร โอ้แขนเป็นเป้าเลยสเก็ตก้นใช่ไหมเดี๋ยวเราพาเพื่อนไปที่น้ำตกกันน้ำตก
โอ้ยได้ดู
ฮะทำไม
ไม่ได้ดูอยู่เลย
อ๋ออ๋อขอโทษอ๋อนี่ไงนี่ไงโอ้พ่อขอโทษสิ แม่โทษพ่อไม่ได้ดูหนู ห้ามอะไรนะ
ห้ามเอาหมาด้วยแล้วก็ห้ามไฟ ห้ามยิงปืนแล้วก็ห้ามทิ้งขยะ
โอ้โห
เอ๊ะห้ามอะไรเนี่ย
ห้ามยิงห้ามล่าสัตว์
ห้ามแบบ
ห้ามสูบบุหรี่ห้ามเสพแบบแอลกอฮอล์ห้ามก่อไฟ และห้ามเก็บพันไม้และดอกไม้กลับบ้านนะเรามาบนดอยเราก็ต้องห้าม ตาม
แล้วก็ห้ามเอาอาหารมาด้วย
ไม่เอาอาหารมาได้ลูก เครื่องดื่มแอลกอฮอล์เฉยๆเครื่องดื่มแอลกอฮอล์สุราของมึนเมาเขาห้ามให้เอามากินแต่กับข้งกับข้าวขนมเอามากินได้เราเอาขนมมาไหมวันนี้
เออไม่ได้เอามาเลย
เราไม่ได้แวะซื้อเลยวันนี้เรามาตัวเปล่านะเพื่อนๆอ่ะแล้วพาเพื่อนๆมาดูน้ำตกกันสิ ข้างล่างนู้นใช่ไหม
เพื่ออะไรอ่ะ
ผีเสื้ออะไรไม่รู้
ที่มันไม่ ที่มันไม่เป็นเล่นเป็นที่ทำงานของหนู
ไม่ได้ <laughs> เล่นไหม เล่นน้ำไหมจ๊ะ มาลงมา
แม่ของพี่น้อง
นี่ไงเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวพ่อจะพาหนูลงลูก อ่ะกระโดดลงมาไอ้ที่เป็นน้ำระวังนะครับ ไปตรงนู้นไปตรงนู้นไปที่โล่งๆนู่นไป อันนี้ลื่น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 เดี๋ยวพ่อยังลื่นเลย เฮ้ย ตรงนั้นลื่นแน่ๆเลยอ่ะมา โอเค อ่าเดินไประวังที่มันเป็นน้ำมันลื่น เดี๋ยวเราจะเล่นน้ำตรงนี้กันนะครับโอเคไหม ลึกหน่อยนะ แต่ก็ระวังเดี๋ยวพ่อจะจับหนูให้ตรงนี้มันจะลึกหน่อย ตรงนู้นมันจะลึกเราเล่นตรงนี้ดีกว่ามันตื้นๆ แต่เพราะว่าตรงนู้นมันน่าจะปลอดภัยกว่านะ ลงนู้นไหมข้างล่างนู้นไหม ว่าจะเล่นตรงหินนี้ เอ๊ะ ตรงไหน ไป
เขาจับมือด้วยนะ
ขาพ่อก็ยังจะล้มอยู่เลยลูก อ่ะไปตรงนี้เอ้ยไม่ไม่ไปตรงนู้นไปตรงนี้ไปตรงนี้ โอเค ค่อยๆอย่าวิ่งอย่าวิ่งอย่าวิ่งวิ่งมันคุมมันคุมไอ้การทรงตัวไม่อยู่ไปตรงนี้เอาตรงนู้นไป โอเคตรงนี้มันโล่งดีนี่นี่นี่เล่นตรงหาดทรายตรงนี้ นี่ลีนมีหาดทรายด้วย ว้าว
อ๋อพ่อเขาบอกว่าเอาตูดจุ่มได้เหรอ
ครับ ก็ตูดจุ่มได้เลยเรามีชุดมาเปลี่ยนลูก เออตุ่มนี้ลึกๆตรงนี้สิมีปลาด้วยลูกเนี่ย มีปลาน้อยๆด้วยนะปลานกยูงหรือเปล่าข้างในน่ะ
เออตรงนั้นอ่ะ
เออมีกระปุ้งน้ำด้วยมีปลาด้วย
กระบุงน้ำที่แล้วที่สุดอ่ะไอ้กระบุงน้ำชอบอะแม่
ใช่
มันพยายามจะมันพยายามจะหนีอ่ะ
ใช่ดูสิมีน้ำไหม
มันพยายามจะหนีอะพ่อแต่มันหนีก็ แก้วอีกแล้วเหรอ
พี่ยิน มาปิดคลิปให้พ่อหน่อยสนุกไหมคะเล่นน้ำวันนี้
ค่ะ
สนุกมากๆเลยเหรอทำอะไรอยู่คะเนี่ย
ทำความสะอาด
เออทำความสะอาดหินเลยหนูหันหน้ามาหาพ่อหน่อย มันย้อนแสงหันหน้ามาทางนี้ โอเคแล้วเจอกันใหม่นะคะเพื่อนๆตูดเปียกหมดแล้วสวัสดีค่ะยัง สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ